สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนล นี่ไม่ใช่กับข้าวกินครับ มีปลาคูเหี่ยวอยู่น้อยหนึ่ง หลังจากกินข้าวกับน้ำปลามาหลายวัน เอา เอามีความเผ็ดความนี่นะ ครับบักฮุงครับ บักฮุงเหี่ยว ครับบักฮุงเหี่ยวดอก ผงชูรสน้ำปลากับเบิด ทำบักฮุงเฮ็ดแนวกินข้าวเช้ากินข้าวแต่กับน้ำปลามานี่สี่ห้ามื้อละบ่มีเงิน ปลาแดกก็เบิด ปลาแดกปลาขี้ลาก็เบิด เงินก็บ่มีซื้อ จ่มไปซั้นล่ะ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาหนึ่งโบก เค็มเค็ม เฮ็ดน้อยน้อยเค็มเค็ม บักนาวจักหน่อย นาวกับบักนาวอ่อนหลอยเอาอยู่หลังบ้าน จักไผดอกปลูกไว้ บ่ต้องใส่หลายบ่มักส้ม เรียบร้อย ตำบักหุ่งเหี่ยว แซ่บโลด บ่แซ่บก็แซ่บเอา บ่มีซิม เพราะว่าบ่มีหยังสิใส่แล้ว <laughs> เบิดคุอย่าง มีแนวสิใส่ก็คือน้ำปลาผงชูรสว่าซั้นบ่ซิม นะตำบักหุ่ง เห็นว่าก็พอมีแนวเผ็ดเผ็ด เอ่อ เค็มเค็มส้มส้มเนี่ย อันนี้กินแต่กับน้ำปลาส้มอย่างเดียว โอ้ เค็มอย่างเดียว ทอดไข่ครับ มีไข่อยู่หน่วยหนึ่ง เนี่ยทอดไข่หน่วยหนึ่งก่อนบัด ทอดไข่ ทอดไข่ ไข่หนึ่งฟอง อื้อ เหี่ยซ้ำ ไข่อากาศร้อนบ่มันคือเหลวแท้ ใส่อีกผงชูรส ปลา เข้มเข้มเฮ็ดน้อยๆเข้มเข้มกินหลายความดันขึ้นแม่งเป็นโรคความดันสูงอยู่ หมอบอกว่าลดเข้มลดจั่งใดแหล้วมีแต่แนวกินเป็นแต่แนวเข้มๆน้ำปลาซอสว่าซั่น หยอดข้าวกินคุเช้าคุแลงเอาโลดมันไปไปเซาความดัน อ่ะย้ายมาย้ายมา เอาแบบบ่ตัดต่อเลย มันฝืดก็เบิด ว้ายคือติดกระทะ ผัดข้าวมื้อวานบ่ ผัดข้าวใส่น้ำปลามื้อวาน ตามอัตภาพครับตามอัตภาพ เอาเกรียมๆจักหน่อย อื้ออิหยังล่ะไปแล่นถึงหลังคาบาด น่ะ อีหลีเด้อ <laughs> อืม ทอดไข่ หนึ่งฟองกินสองคาบเช้ากับเย็น แล้วก็เน้นไปที่อันนี้ก่อน แล้วก็เน้นไปที่ตำบักหุ่งก่อน อืม ตามมาตามมาอืม กับข้าวเช้าวันนี้ทอดไข่หนึ่งฟองกับตำบักหุ่งเหี่ยว มากินนำกันครับผม ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นิดๆ กินข้าวเช้าครับผม มากินข้าวกันครับผม